เรื่องญาณกถาอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านสอนไว้ทั้งหมด72ตอนรวมแล้วก็ประมาณ80กว่าชั่วโมงที่ท่านบรรยาย เฉพาะเรื่องเนี่ยญาณ9ตัวเนี่ย80กว่าชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเรียนจบภายในชาติเช้านะโดยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ท่านแตกฉานในพระไตรปิฎกแตกฉานในอภิธรรมท่านยังสอนตั้ง80กว่าชั่วโมงกว่าจะจบ เราทำความเข้าใจโดยย่อก่อนนะว่าอุทยัพพยญาณเนี่ยนะ รูปที่เกิดมาแล้วเป็นยังไงเกิดปัจจุบันชาติแห่งรูปที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบไหนมันแปรปรวนไปอย่างไร เวทนาคือความรู้สึกมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรเกิดขึ้นมาอย่างไรเสื่อมไปอย่างไร สัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็จะพูดถึงจักษุจักษุตัวนี้เนี่ยนะที่ท่านเปไว้เนี่ยไม่ใช่แค่ตาอย่างเดียวท่านก็จะบอกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์จนถึงภพคือการเกิดเนี่ยเป็นปัจจุบัน มีความเกิดขึ้นเป็นลักษณะเสื่อมเป็นลักษณะแปรปรวนเป็นลักษณะเดี๋ยวเราจะได้พูดกันว่ามันเกิดขึ้นด้วยเหตุอะไร อะไรเป็นเหตุให้การเกิดอะไรเป็นเหตุแห่งการดับ ท่านก็จะบอกว่าพระโยคาวจรโยคาวจรตัวนี้นะแปลว่าผู้ตามประกอบแล้วซึ่งความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสโยคะแปลว่าประกอบวจระเป็นผู้จรนะเป็นผู้เที่ยวไป เที่ยวประกอบประกอบอะไรประกอบความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส เมื่อพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นแห่งเบญจขันธ์ก็คือขันธ์ห้าตรงนี้นะ เบญจขันธ์ย่อมพิจารณาเห็นด้วยลักษณะเท่าไหร่ ความเสื่อมของขันธ์เห็นด้วยลักษณะเท่าไหร่ ความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปรวมแล้วเป็นกี่ลักษณะ เราก็จะได้คำตอบว่าอ๋อเมื่อพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นแห่งเบญจขันธ์เนี่ยนะย่อมพิจารณาเห็นด้วย25ประการ เห็นการเกิด25ไอ้25มาจากไหนเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง พิจารณาเห็นความเสื่อมไปแห่งเบญจขันธ์ ด้วยลักษณะ25พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมรวมกันแล้วก็50คือ25บวก25โยมเขียนแค่ว่าเกิด25ดับ25รวม50ก็พอ อันนี้คือข้อสรุป การเกิดขึ้นแห่งขันธ์5 25ประการ ไอ้5ตัวเนี้ยเอาไปคูณ5นะเอาไปคูณ5คืออะไรคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ5ตัวนี้5ตัวนี้เกิดเหมือนกันหมดทั้ง5อัน อวิชชาเกิดรูปจึงเกิดตัณหาเกิดรูปจึงเกิดกรรมเกิดรูปจึงเกิดอาหารเกิดรูปจึงเกิดเพราะนิพพติคือความสืบต่อลักษณะแห่งการเกิดรูปจึงเกิด เวทนาก็เหมือนกันเปลี่ยนคำจากรูปเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เปลี่ยนแค่ตรงนี้เอง อุปมายังไงให้มันชัด อาตมาจะอุปมาเหมือนการที่เราปลูกต้นทุเรียนคุณโยมเราจะทำสวนทุเรียนใช่ไหม เรามีเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์เนี่ยเปรียบเหมือนอวิชชาทำไมเปรียบเมล็ดพันธุ์เหมือนอวิชชาเพราะอวิชชาคืออยากคือเยื่อคือเชื้อที่ทำให้จิตของเรายังเกิดในสังสารวัฏ เมล็ดของต้นทุเรียนก็เหมือนกันถ้ามันมีหยากมีเยื่อมีเชื้อเพาะมันถึงจะขึ้นใช่ไหมคุณโยม ถ้าเมล็ดตายแล้วเพาะขึ้นไหมเพาะไม่ขึ้น ด้วยเหตุนี้เราจึงมีปัจจัยแล้วที่จะทำให้เกิดต้นทุเรียนอันใหม่ขึ้นก็คือมีเมล็ดพันธุ์ ตัณหาคือความอยากอยากอะไรอยากได้ทุเรียนใช่ไหมเราอยากได้ทุเรียน รูปของต้นทุเรียนเนี่ยที่เราคิดเห็นในอนาคตมันเกิดขึ้นแล้วแต่รูปปัจจุบันกำลังจะสืบเนื่องจากตัวเมล็ด เพราะมีตัณหาเป็นที่ตั้งแล้วรูปของต้นทุเรียนในอนาคตจะเกิดขึ้นได้ กรรมคือการกระทำก็เปรียบเหมือนกับว่าเราอยากได้ต้นทุเรียนมีเมล็ดแล้วขุดหลุมปั้นโคกอย่างดีเลย เตรียมต่อน้ำ ปั้นโคกเตรียมน้ำเตรียมปุ๋ยเตรียมที่ดิน กรรมเท่านั้นนะคือการกระทำปัจจุบันเตรียมความพรั่งพร้อมเพื่อให้มันเกิดขึ้น อาหารต้นทุเรียนต้องอาศัยอะไรน้ำปุ๋ย ยา อาหารเกิดรูปจึงเกิดขึ้นมันถึงสำเร็จเป็นต้นออกมาได้นิพพติคือความสืบต่อแห่งลักษณะ ก็หมายความว่าตั้งแต่เราได้เมล็ดพันธุ์มาเราปั้นโคกของดินเราเตรียมน้ำเตรียมปุ๋ย เพาะเอาลงดินจนกระทั่งออกดอกออกผลมาเป็นลูกทุเรียนอันใหม่ให้เราได้กินเนี่ยคือความสืบต่อทั้งหมดของมันเลยรูปจึงเกิดขึ้น จิตของเราก็อย่างนี้เหมือนกัน พอมีอวิชชาเป็นอยากเป็นเยื่อเนี่ยเราถึงต้องวนเวียนในภพทั้งหลาย ก็เพราะเกิดขึ้นมาได้เพราะตัณหาอะไรเราเกิดขึ้นมาได้เพราะตัณหาของใคร พ่อกับแม่ใช่ไหม ยังทารกให้เกิดกำเนิดขึ้นมาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วต้องอาศัยกรรมไหมคือการกระทำการเลี้ยงดูของพ่อของแม่ใช่ไหม พ่อประคบประหงมต้องอาศัยพฤติกรรมของเราไม่ยังตนให้ประมาทด้วยไม่ใช่เกิดมาแล้วก็วิ่งหัวคนเข้าป่าตายอย่างนี้ก็ไม่ใช่ ก็เลี้ยงดูถูกเลี้ยงดูถูกการประคบประหงมมาแล้วเราก็ใช้ชีวิตถูกมาสอนมาว่าไอ้นี่ทำไม่ดีอันนี้ต้องระวังอันนั้นต้องคอยดู กรรมทั้งหลายการกระทำทั้งหลายนี่แหละสร้างรูปที่เกิดขึ้นแม้แต่รูปร่างกายของเราเองจะอ้วนจะผอมจะหุ่นดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่การประพฤติตัวการกระทำตัว ก็คือกรรมการกระทำนั่นเอง อาหารเกิดรูปจึงเกิดก็แน่นอนแหละรูปชีวิตอินทรีย์เนี่ย มันจะมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะอาหารคือคำข้าวใช่ไหมลองไม่กินสัก7 วันเป็นไงคุณโยมไม่ช้าไม่นานนะเรามีเพื่อนอยู่เพียบเลยใช่ไหมไปแล้วกุศลธรรมมาแน่นอนเลย ก็เพราะมีอาหารนี่แหละรูปชีวิตอินทรีย์ความเป็นชายเป็นหญิงของเราถึงดำรงสืบต่ออยู่ได้ และโดยรวมทั้งหมดแล้วจึงชื่อว่านิพพติคือความสืบต่อทั้งหมดเลยการใช้ชีวิตมีความอยากในทวารทั้งหลายมีการประกอบกรรมในปัจจุบันมีการกินอาหารก็สืบต่อมาเป็นรูปที่เรานั่งอยู่ทุกวันนี้ นั่งอยู่ในปัจจุบันขณะ มันเกิดอย่างนี้แหละเราถึงเห็นพิจารณาให้ดีโอ้ไอ้ที่เรามีชีวิตอยู่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้เอง ที่มันประกอบกันเกิดขึ้น มีอวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจสี่เป็นปัจจัยมีตัณหามีความทะยานอยากในทุกวัน ประกอบกับกรรมคือการกระทำมีความอยากก็ต้องประกอบกิจกรรมที่สนองความอยากของตนเองอยากจะกินก็เป็นไง แสวงหาแล้วใช่ไหมไม่ไปซื้อก็ต้องทำกินเอง อยากทำนู่นทำนี่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็คือกรรมคือการกระทำ ประกอบกับการกินอาหารรูปจึงเกิดนิพพติความสืบต่อแห่งรูปทั้งหมดทั้งมวลจึงเกิดขึ้น เวทนาก็เหมือนกันสัญญาสังขารและวิญญาณก็เช่นเดียวกันไม่ต่างกัน มันก็เกิดลักษณะแบบนี้ความดับมาดูความดับแห่งขันธ์ห้า ดับแบบเดียวกันเลยอวิชชาดับรูปก็ดับตัณหาดับรูปก็ดับกรรมดับรูปก็ดับอาหารดับรูปจึงดับนิพพติความสืบต่อดับรูปจึงดับ ถ้าถามว่าอวิชชาดับรูปจึงดับอันนี้ก็พูดถึงต้นขั้วถ้าเราอุปมาเหมือนกับที่เราจะปลูกต้นไม้นั่นแหละปลูกทุเรียนนั่นแหละ ถ้าเราไม่มีเมล็ดพันธุ์ซะไอ้ลูกของต้นทุเรียนที่จะปลูกมาเอาดอกออกผลต่อไปอีกจะมีได้ไหมมีไม่ได้ อวิชชาความกิเลสความไม่รู้อริยสัจทั้งหลายเมื่อแทงตลอดแล้ว ทำให้ดับไปแล้วภพใหม่ก็ไม่มีอีกแล้ว ตัณหาก็เช่นเดียวกันถ้าเราไม่มีตัณหาไม่มีความอยากจะกินอยากจะดูอยากจะทำสิ่งต่อจากนั้นจะเกิดได้ไหม ไม่ได้ ถ้าไม่มีความอยากอาหารอยากจะกินแล้วไอ้ความแสวงหาความประกอบอาหารก็ไม่เกิด ตัณหาเมื่อตัณหาดับรูปที่จะเกิดสืบต่อมาก็ดับไป กรรมดับรูปจึงดับ เช่นเดียวกันอาหารดับรูปก็ดับยกตัวอย่างอีกชัดเลยอาหารถ้าเราไม่กินอาหารเลยชีวิตอินทรีย์ความเป็นหญิงเป็นชายของเรานี่หายไปไหม หายไปแน่นอนไม่กินน้ำสัก7 วันเนี่ยเรียบร้อยเลย นิพพติความสืบต่อลักษณะแห่งการดับรูปจึงดับก็แน่นอนเมื่อลมหกกองดับไฟสี่กองดับน้ำ12กองไหลดินพังก็กายแตก สังขารนี้ก็ดับไปจิตก็ไปถือเอาปฏิสนธิเอานามรูปอันใหม่อีก แล้วในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยที่เขาบอกว่าอ๋อเมื่อดับอวิชชาได้อันนี้พูดถึงหัวข้อใหญ่ แต่ว่าพูดถึงการย่อยเนี่ยคือเมื่อเรากำหนดอายตนะทั้ง6ได้บ่อยๆแล้วเนี่ยเราจะวางใจได้มากขึ้นและเราจะไม่ยินดีในความโศกเศร้าที่เกิดจากความพลัดพราก ไม่ยินดีในความโศกเศร้าทั้งหลายที่เกิดจากความผิดหวัง ไม่ยินดีและก็ไม่เสียใจ กับความพลัดพรากคือความตายเมื่อวางใจอย่างนี้ได้บ่อยๆ ภพที่8มันก็จะดับ ก็หมายความว่าเมื่อทำอย่างนี้ได้บ่อยๆแล้วถากถางเอามรรคผลนิพพานได้แล้วได้โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลแล้ว ภพที่จะเกิดในภพที่8เนี่ยชาติที่8ของโยมจะดับไปแน่นอนที่เราตัดสังสารวัฏออกไปแล้วนะเหลืออีกแค่7 ทำได้สกิทาคามีก็ตัดไปเหลือแค่หนึ่ง นี่แหละเราถึงทำลายวงแห่งปฏิจจสมุปบาทได้ พอเราดับอะไรเราดับตัณหาความทะยานอยาก ในทวารทั้งหกได้ ก็นี่เลยตัณหาดับรูปจึงดับรูปที่จะไปสู่ภพชาติต่างๆก็ดับลง กรรมที่เราจะสร้างต่อไปในอนาคตก็ดับลง อธิบายตรงนี้จะให้เข้าใจเราต้องรู้แผนผังอนุประกอบด้วย แล้วก็ต้องเรียนปฏิจจสมุปบาทก่อนแต่นี้พูดให้โยมเป็นไกด์ไลน์ไว้ก่อน เรามีเวลาอธิบายน้อย ถามว่าจิตดับไหมถ้าพูดถึงจิตจริงๆแล้วเกิดดับตลอดเวลา จิตหนึ่งดวงรับได้หนึ่งอารมณ์ แต่ด้วยที่ว่ามันเกิดดับเร็วเราจึงเห็นว่ามันเป็นอันเดียวกันและสืบต่อเนื่องกัน เหมือนดังโยมที่เห็นภาพเนี่ย ตั้งแต่อาตมาสอนกรรมฐานมาที่หลวงพ่อให้สอนพระใหม่มีคนเดียวที่ถาม หลานโยมมนเรียนด็อกเตอร์ จบด็อกเตอร์ที่ญี่ปุ่นกลับมาบวชก็ให้เขาอ่านหนังสือนี่แหละบอกเขาไปอ่านก่อน15วัน แล้วเดี๋ยวภาคกลางวันให้เขาไปอ่านภาคกลางคืนอาตมาจะสอนกรรมฐาน ให้เขาไปอ่านเขาถามว่าอ้าว มหาบอกว่าจิตดวงเดียวรับได้หนึ่งอารมณ์แล้วเมื่อเราเห็นภาพภาพเดียวมันจะอธิบายยังไงว่าจิตหนึ่งดวงรับได้หนึ่งอารมณ์ ก็เราเห็นทั้งหมดเลยอ่ะมันบอกได้ทั้งหมดเลยแล้วมันจะหนึ่งอารมณ์ตรงไหน อาตมาก็เลยบอกว่าก็จิตหนึ่งดวงรับได้หนึ่งอารมณ์มาถูกแล้วไอ้จิตหนึ่งดวงรับมาแล้วสัญญาว่าไอ้ตรงนี้คือหินไอ้ตรงนี้คือน้ำไอ้ตรงนี้สีเขียว ไอ้ตรงนี้สีแดงตรงนู้นสีเฉดสีนู้นนี่นั่นแต่เมื่อจิตมันเกิดขึ้นเร็วเราจึงคิดว่า มันทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพอันเดียวที่เรารู้หมดเลยแต่ความจริงไม่ใช่จิตหนึ่งอันมันรับรู้หนึ่งอารมณ์แต่ว่ามันเกิดดับเร็วมากจนเราเห็นว่ามันรวมมาเป็นอันเดียวแล้ว แต่ถ้าเราแยกย่อยจริงๆเราจะเห็นเลยมันเกิดหนึ่งอันดับหนึ่งอันเกิดหนึ่งอันดับหนึ่งอัน ยกตัวอย่างเหมือนเมื่อวานน่ะเวลาโยมนั่งโยมได้ยินเสียงหลอดไฟใช่ไหมรำคาญมากเลยแต่เมื่อใดที่ตามที่โยมฟุ้งไปไอ้เสียงโยมไม่ได้ยินแล้ว จิตโยมมาไปฟุ้งอยู่กับภาพที่โยมนึกและโยมกลับมารู้สึกตัวจริงถึงได้ยินเสียง อันนี้คือจิตหนึ่งดวงรับหนึ่งอารมณ์สังเกตชัดมากเลยเสียงนี่ไม่ได้ยินแล้วนะเมื่อเราคิดถึงเรื่องอื่น แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเลิกคิดแล้วกลับมาเราได้ยินเสียงไอ้จี้จี้ของหลอดไฟเมื่อวานนี้แล้ว เนี่ยคือจิตมารับรู้ได้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งชัดเจน เมื่อมันหนักไปทางอารมณ์ใดอารมณ์อื่นมันก็จะถูกตัดไป เมื่อเราหยุดคิดกลับมาอีกแล้ว ก็จะเป็นลักษณะนี้นี่คือจิตหนึ่งดวงรับได้หนึ่งอารมณ์แต่ถ้าพูดถึงจิตที่โยมถามถึงหมายถึงที่จะนำไปสู่ภพชาติต่างๆใช่ไหม เราดับเมื่อตายจากเนี้ยปุ๊บเนี่ยจิตมันจะปฏิสนธิต่อทันทีเลยไอ้ที่เราเรียกว่าผีทั้งหลายเนี่ยเขาก็ตายจากภพนี้แล้วแต่ไปถือเอาอีกจุติอีกภพหนึ่งจะไปอยู่ในภูมิไหนถ้าก็จะไปสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานก็จะไปอุบัติต่ออีกด้วยอำนาจแห่งกรรม ไอ้ร่างกายเนี่ยถ้าพูดให้ชัดเขาเรียกว่าหนึ่งสันตติหมายความว่าตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ย ภาษาอภิธรรมท่านจะเรียกว่าหนึ่งสันตติแห่งการเกิดคือสืบต่อตั้งแต่เกิดจนดับเลย เมื่อเราตายตรงนี้ปุ๊บสันตติขาดไปไปถือปฏิสนธิเอาในภพใหม่ทันที เมื่อมีการตายในระหว่างภพใดภพหนึ่งอีก ตายเสร็จปุ๊บก็จะจุติทันที แต่กระบวนการในระหว่างมันก็จะมีอีก กระบวนการในระหว่างที่ไปปฏิสนธิมันก็จะมีอีก พอถ้าพูดตรงนี้ต้องเอาชาร์ตอภิธรรมขึ้นมาก็จะอธิบายสนุกเหมือนกันแต่ว่าเหมือนจะยาว นะฮะมันจะยาว